สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike อีกเช่นเคยนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊ก bike มือ สอง ทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิว Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบ สองพันสิบหก นะครับ รถคันนี้ซื้อสดราคาจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทเลยนะครับ บริษัทแรกนะครับ เป็นบริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บริษัทที่สองนะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊ก bike นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับ รถคันนี้ของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับ มีกันล้มนะครับ มีกันแคร้งเครื่องนะครับ มีครอบถังครอบเฟรมนะครับ มีท่อทรง shorty นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ รหัสติดต่อนะครับ รหัสสามนะครับ รหัสสาม ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ ใครที่ออกรถกับทางร้านเราไปนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้านหนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ